วันนี้มาอัปเดตต้นมะเขือเทศที่ปลูกไว้ก่อนครับ โอ้ สวยงามมากเลยครับ ออกลูกแล้วครับมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกเล็กนะครับ ไม่ใช่ลูกโตในเกาหลีนี่ คนเกาหลีส่วนมากชอบกินแบบสดๆนะครับ ดูลำต้นนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ออกดอกหมดแล้ว พร้อมที่จะให้ เราได้ ทักทายแล้ว ไงครับลูกนี้ก็สวยนะครับ เริ่มออกดอกกันหมดแล้วครับ ดูข้างบนก็เริ่ม ติดผลกันหมดแล้ว เยอะเลยครับทีนี้สวยงามมากเลยครับต้น ถือว่าสมบูรณ์มากเลย นี่ขนาดกระถางหนึ่งเนี่ย ปลูกอยู่3ต้นเลยนะ เพราะว่าเราพื้นที่จำกัดครับ ไม่ค่อยมีดินเท่าไหร่ครับ ในเกาหลีนี่ดินถือว่าแพง ปลูก3ต้นนี้ก็ถือว่า ต้นยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นสูง สวยงามมากเลยครับ